ฮะ ช่วงนี้ไม่ยุ่งเหรอ ทำไมกลับเร็วจัง
อืม ฉันเตรียมตัวเสร็จหมดแล้ว ก็เลยอยากอยู่กับคุณน่ะ
ดีจัง อ่า
คุณสามี ฉันขออะไรหน่อยได้ไหม
อะไรเหรอ
เรื่องการแข่งขัน คุณช่วยโพสต์เวยป๋อให้หน่อยสิ
ประกวดทำเล็บของคุณน่ะเหรอ
อืม
เออโพสต์เวยป๋ออาจจะยากหน่อยนะ เพราะทีมงานเป็นคนดูแลให้
อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ ฉันแค่ถามเฉยๆ
การแข่งนั่นสำคัญกับคุณมากเหรอ
แน่นอนสิ ที่คุณเป็นนักร้องก็อยากได้ award เป็นนักแสดงก็อยากได้ออสการ์ ฉันก็มีความฝันเหมือนกันนะ
ผมหมายความว่า เมื่อก่อนคุณทำงานที่นี่ เพราะไม่มีทางเลือก แต่ตอนนี้คุณไม่ต้องเก็บเงินอีกแล้ว แค่ทำในสิ่งที่ต้องการก็พอ เดี๋ยวผมช่วยคุณเอง
ก็ถูกที่ฉันชอบวาดรูป แต่การออกแบบเล็บก็เป็นงานศิลปะ ฉันยังต้องเก็บขอบลงสีผสมสี มันก็ไม่ต่างกันเลยนะ อีกอย่างพื้นที่วาดมันเล็ก มันก็เลยยิ่งท้าทาย ในการออกแบบมันน่ะ ศิลปะที่สวยงามควรเป็นผลงานที่มีค่า ถ้าเอาไปแขวนในแกลเลอรี่ คุณค่าของมันก็ขึ้นอยู่กับราคา จากนั้นก็แขวนไว้ในบ้านหลังใหญ่ ไม่มีใครเห็น แต่บนเล็บไม่เหมือนกัน มันไม่แพง แถมได้พูดคุยกัน ทุกครั้งที่ฉันได้ทำเล็บให้ลูกค้า มักมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ฉันไม่ได้แค่ทำให้คนคนนี้สวยขึ้น ฉันยังทำให้เธอ มั่นใจขึ้นอีกด้วย ด้วยความมั่นใจนั้น เธอจะมองโลกในแง่ดีมากขึ้น มันยิ่งทำให้ฉันมีความสุขนะ
เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวผมคุยกับแคนดี้ให้ แล้วบอกคุณนะ
ได้ งั้นฉันไปอาบน้ำก่อนนะ
อืม